โอเคเอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟูเปาที่แปลว่าที่แปลว่าดาวนำโชคนะคะทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทาง TikTok ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตกิจกรรมนะคะ ทุกคนกิจกรรมในเกม R ในเกม ROV เนอะกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรม skin ของมาลอด skin ไทยนะคะ เออเผลอเผลอ spoil ไปแล้วแหละ skin นี้น่าจะน่าจะเป็น skin ทศกัณฐ์นะคะนั่นมันเรื่องในในรามเกียรติ์ป่าวะ เออจะจะอะไรก็ช่างเถอะแต่มันก็เป็นกิจกรรม หน้ากิจกรรมจะมีชื่อว่า สกินฟรีทศกัณฐ์นะคะทุกคน คือง่ายๆก็คือ <coughs> ง่ายๆคือก็มาลงทะเบียนล่วงหน้ารับฟรีโทเค็นทศกัณฐ์กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาเที่ยงคืน จนไปถึงวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนไปถึงวันที่เจ็ดเดือนเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาห้าทุ่มห้าเก้าเกือบเที่ยงคืนนะทุกคนประมาณนั้น ก็มากดรับ login เอาโทเค็นฟรีกันได้นะทุกคนโทเค็นฟรีนี้เอาไปทำอะไรได้ก็มาตรงนี้ รับไปที่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ เอานี้เอาไปแลกเป็นอะไรได้ไม่รู้อะแต่มันบอกว่ารับฟรีโทเค็นอะมันเป็นโทเค็นน่าจะเอาไปให้ มันน่าจะให้เราเอาไปแลกอะไรสักอย่างหนึ่งใน มันน่าจะให้เราเอาไปแลกอะไรสักอย่างหนึ่งใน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 เกมในนี่นี่แหละ ในก็ในกิจกรรมไม่แหละนะคะ ทุกคนส่วนอันนี้ก็มาเล่นกันได้นะคะ ทุกคนเล่นมาลงมาลอชเอ่อเล่นโหมดจับคู่โดยใช้ฮีโร่มาลอดเล่นโหมด ห้า วี ห้า หรือจะอันดับ ห้า ครั้งจำนวนการเข้าร่วม ห้า วี ห้า หรือโหมดจัดอันดับ หนึ่ง ครั้งประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มา login รายวันได้ส่งไอเทมความส่งไอเทมความสนิทให้เพื่อนอันนี้ก็ง่ายๆอยู่แล้วใครๆก็ทำได้ ถ้าถามว่าทำแล้วแต้มสูงสุดจะไปตันอยู่ที่เท่าไหร่แต้มสูงสุดจะไปตันอยู่ที่ แปดสิบ นะคะทุกคน แปดสิบ คะแนนนะคะ จะได้กรอบรูปกรอบโปรไฟล์ ทศกัณฐ์มาลอดนะคะ ทศกัณฐ์ที่แพ้พลัมทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา เราเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีได้ครับจุพอพอก่อนอย่าลิขสิทธิ์นะคะทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีแต้มหกสิบถ้าหกสิบแต้มก็จะได้เป็นโปรไฟล์อาเลนเอสดีฮะอาเลนเอสดีแล้วโปรไฟล์อาเลนมันมาเกี่ยวอะไรกับอีมาลอดด้วยวะนึกว่าโปรไฟล์มาลอดโปรโปรไฟล์อาเลนเอสดีแต่ก็เอาเถอะ อย่าลืมมาเล่นเกมมาเล่นไม่มาเล่นเกมทำภารกิจกิจกรรม เอาโทเค็นไปแลกเป็นกรอบรูปทศกัณฐ์ที่แพ้พลังทุกทีเอ้ยนั่นด้วยนะคะทุกคนไม่อยากตอบย้ำว่า <laughs> แต่ทศกัณฐ์จะเจ็บ ไม่ได้ใจนางสีดา โอเค นะคะทุกคน แล้วก็หกสิบแต้มก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์อาร์เลน เอส ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคิดว่าโปรไฟล์มันก็ น่ารักดี แต่ทำไมไม่มันมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมาลอดด้วยวะอะไรกับมาลอดเนี่ย ชื่อโปรไฟล์อันรูปรูปโปรไฟล์อาร์เลน เอส ดี หรือว่ารูปโปรไฟล์อาร์เลน เอส ดี มันไม่รู้สิ แล้วก็ถ้าสี่สี่สิบแต้มก็จะได้เป็น อีโมจิ ยักษ์ไม่ได้ แปลยักษ์ไม่ได้ถาวรทุกคน แล้วก็ยี่สิบแต้มจะได้เป็นกุหลาบเสน่หานะคะทุกคน เอาไปส่งให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้กับการกับกิจกรรมใหม่กิจกรรมกิจกรรมสกินฟรีทศกัณฐ์ที่แพ้พลังทุกทีมึงจะตอกย้ำทำไมวะ เออ ช่างเถอะนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน เอ้ย ชวนมาทำตอนชวนมาตอนทำคลิป นะคะ แล้วก็กิจกรรมมีกิจกรรมหนึ่งก็คือ เอ ไอ ซี สองร้อยยี่สิบห้าโหวตนักแข่งรับอีโมจิฟรีซึ่งเรายังไม่ได้โหวตถึงนั้นเลย เราโหวตไปแค่ พี่มากกี้นะคะ พี่เบคอนมากกี้ บี ซี เบคอนมากกี้ โอ้ยกิจกรรม bug จะ bug หาสิแตกมึงเลย พอกูทำคลิปมึงก็ bug นะคะ อันนี้เราก็โหวตไปแล้วสิบครั้งนะคะ ได้ลูกแก้วมา ถ้าโหวตไปถึงยี่สิบก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์แต่อัญเชิญเอฟเฟกต์สามสิบวัน ไม่ได้ถามว่าหรอก ได้แค่สามสิบวันแค่นั้นแหละสามสิบวันก็เท่ากับหนึ่งเดือนมั้ง แล้วก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะคะทุกคน ถ้าถ้าไปถึงแต้มสามสิบห้าก็คือแบบ ไม่ใช่แต้มดิ มันเออแต้มคะแนนโหวตนั่นแหละ เหมือนกันแต้ม แต้มคะแนนโหวตสามสิบห้าก็จะได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ แต้มห้าสิบก็จะได้เป็นตาอัญเชิญอีโมจินะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนแท่งไฟถามว่าไปเอามาจากไหน โทเค็นที่จะไปเชียร์เอามาจากอันนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ไปไปทำภารกิจกันเอานะ แท่งไฟอันนี้ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ส่วนเราโหวตไปสิบครั้ง ไอ้สามครั้งที่แล้วก็คือเราไปเอามาจากการซื้อ ถ้าใครอยากได้เร็วๆ ถ้าใครมีตังค์เยอะแล้วอยากได้เร็วๆก็มาเอานี้ มาเอาที่นี่นะคะ ก็ซื้อไปเลยตรงนี้ เอาละหนึ่งพันบาทนะทุกคนหนึ่งพันเหรียญ เราซื้อไปแล้วสามเหรียญและสามพันเหรียญก็ประมาณสามพันบาทประมาณนั้นนะคะ โอเค ต่อไปก็วาเลอร์นะคะ วาเลอร์
Có quá.
เขาแข่งกันอยู่นี่หว่า เราเชียร์ทีม ทีมดาวแล้วกัน ไม่รู้สิ นางสังหรณ์มันแปลกๆ ตรงนี้มีให้แลกศูนย์บาทไหมไม่มีให้แลกศูนย์บาทด้วยเจริญเถอะ อุ้ยแต่มีให้แลก skin อัน skin เฮเลนแต่ต้องสี่พันสี่ร้อยแต้มเนี่ย เออสี่สิบแต้มได้อะไรไม่มีเลยเหรอ แท่งไฟต้องยี่สิบแต้ม โอเค เอาไปหน่อยแล้วกัน ยี่สิบแต้ม โอเค ได้แล้วแท่งไฟ ยี่สิบแต้ม ก็เอามาตรงนี้นะทุกคน มาเชียร์ตรงนี้นะคะ มาเชียร์ตรงนี้ เชียร์ใครต่อดีวะ เชียร์ใครต่อดีวะ เชียร์นูนูก็ได้พี่นูนู โอเค ประมาณนี้สิบสองอีแปดแต้มเลยว่าจะได้ยี่สิบ แปดแต้มแปดแต้มกูจะพอไหมว่าตังกู ไหนๆก็ไม่ได้ซื้อบ้านเลยแล้ว เอาไปโหวตนักแข่งก็ได้วะ เหลือเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ไม่ต้องถามนะว่าเหรียญไปไหนหมดก็ เอามาลงทุนกับไอ้ตรงนี้หมดแล้วอะ เอ่อ ที เอ โอ นี่ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย โอเค แล้วก็ยี่สิบสิบ อีกสิบห้าอันเลยแล้ววะ สิบห้าแต้ม คุณต้องเล่นสักตาแล้วมั้งเนี่ย สิบห้า ติเหรียญหมดว่ะ โทษที เหรียญหมดท่านผู้ชม จะต้องมีเอ๊ะถ้าจะให้ห้าสิบอะต้องมีเงินสักสี่หมื่นนะ แต่เราไม่ได้มีถึงขนาดนั้นเลย เอ่อ ใครดีวะ Little Boy ก็น่าสนใจจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะ โอเค ยี่สิบเก้า อีหก อีกหกอะ เล่นเกม สองเกม ชนะเกมหนึ่งเกม สิจากนั้นค่ะ สรุปกูต้องเล่นเกมไง